โอเคนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านก่อนเลยนะครับผม วันนี้เราก็อยู่ในเกม Rise of Apollo นะครับ
Wow.
ก็อยู่ในสล็อตค่าย PG เหมือนเดิมนะครับผม
Okay.
มาลุยกันต่อเลยครับรอบนี้ก็ยังไงก็รับชมคลิปนี้เพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับผม วันนี้ผมก็เอางบมา สามพัน นะครับผม ลองซื้อไปเลยนะคุณผู้ชมรอบนี้ bet เท่าไหร่ดีวะ เพิ่มมาหน่อยดีกว่านะ มีแค่ สามพัน เองคุณผู้ชมรอบนี้ ซื้อไปเลยครับ สามพัน ไม้นี้มา
Nope.
ลุยครับผม วันนี้ก็อยู่ใน BETFLIK ยี่สิบแปด นะครับ โอ้โหมาห้าตัวแล้วอ่ะนี่แค่สามช่องนะเนี่ย อีกตัวเพื่อนโอ้โหมาอีกช่องหนึ่งครับ ยังไงเพื่อน โอ้โห ช่องสุดท้าย หกตัวแล้วเนี่ยโอ้โหเจ็ดตัวโอ้โหเรียบร้อยครับผมเจ็ดตัว scatter มาเจ็ดตัว โอ้โหสิบแปดรอบนะครับผมมา ตัวคูณทั้งหมดเพิ่มขึ้น มาลุยกันต่อครับผม สิบแปดรอบโอ้โห เขียวเขียวมาเลยครับ <laughs> ขอบเงินขอบทองมันจะเปลี่ยนเป็น Y นะครับเออ J มาเพื่อนสวยงาม A ลงมา โอ้โห A ไม่มาว่ะช่องสาม ขอ combo หลายๆหน่อยเกมนี้มันต้อง combo นะคุณผู้ชมมันถึงจะได้คูณเยอะนะ เออมาแล้วครับผมคูณหกมา คูณหกก็เพื่อนโอ้โห A มาครับผมสวยงาม ธนูธนูเฮ้ยธนูดอกเดียวเองเนี่ย ดูมึงมาดิโอ้โหหายมาเฉยเลยเออคิวครับผมสวยงาม combo แรกมาแล้วคูณหกเป้า เออได้คิวครับผม โอ้โหมงกุฎไม่มาวะ เออคิวครับขอบเงินด้วยคุณผู้ชม ยังไงต่อเปล่าโอ้โหจบเลย เหลือสิบรอบโอ้โหเขียวๆมาเต็มครับผม คิวลงมาเพื่อนสวยงาม อยากได้ขอบทองว่ะ หายวะหายลงมา โอ้โห ช่องสามหายไม่มาวะเนี่ย ไปครับผมรอบเหลืออยู่เก้ารอบนะครับ ธนูเพื่อน <laughs> ไม่ใช่นะเออสวยงามได้วายครับผมดอกนี้โหธนู เออเต็มเต็มครับดอกนี้โหคูณเก้ามาแล้วคุณผู้ชม บวกมาพันแปดสิบนะครับดอกนี้ เออต่อมา คูณสิบสองมาแล้วครับ คูณสิบห้าโอ้โหสวยครับผมไปพันแปดสิบดอกนี้ โอ้โหก้อนโตเลยคุณผู้ชมดอกนี้โอ้โหสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ รู้เรื่องเลยคุณผู้ชมโอ้โหมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ ซื้อมาสามพันนะครับไม้นี้ ที่เหลือจะได้เท่าไหร่วะเนี่ย คิวลงมาเพื่อน คิว โอ้โห บวกมาแค่หนึ่งพันเองนะครับตอนนี้ผม ขออีกสักพันได้ไหมเพื่อน โอ้โห มา เออ วายครับ สวยงาม คูณเก้ามาแล้วครับ ต่อว่า นึกจะว่าจะได้คูณสิบห้าต่อ โอ้โห เอ มา ทำไม ฟิวเจอร์ขอพรไม่มารอบนี้ โอ้โห อีกสองรอบนะครับ ปกติฟิวเจอร์ขอพรนี่จะมาตลอดนะคุณผู้ชม รอบนี้ไม่มาว่ะแปลกๆ เออ สวย อื้อหือ ไห่ครับ สวยงาม คูณเก้าแล้วคุณผู้ชม โอ้โห บวกมาห้าพันสองนะครับ โอ้โห สวยงามครับผม รอบสุดท้ายเพื่อน ขอสวยๆ นี่ ห้าพันสองร้อยแปดสิบหกนะครับผมซื้อมา สามพัน คุณผู้ชม โอ้โห ก็ยังได้อยู่นะรอบนี้ผม โอเคครับผม ก็พอสนุกสนานกันนะครับรอบนี้ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ